พิการขับได้ไหมขับแบบไหน ไม่ต้องคิดมากผมรู้ มีพิการกับคุณธรรมดามันเท่ากันนะวะ
ใช่พ่อใครไม่รู้ ป๊าป๊าอยู่นี่แม่เดี๋ยวให้เจเข้าเลย
ภาพสัญลักษณ์คนพิการชูนิ้วกลางแปะอยู่ด้านหลังรถแข่งของเจโรม
สวัสดีครับ My name is เจโรม ทีโบท์. I'm from France and I'm 41 years old.
เจโรมนั่งอยู่ในโรงรถ
เวลาเด็กๆผมแม่กับพ่อมันขับรถแล้วเป็นนักแข่งรถ กับผมจบมอเตอร์ไบค์ อันนี้ เวลา เจอมีอุบัติเหตุอยู่เป็นพิการใช่ไหมครับผมอยากกลับอีก อยากมันอย่า ไม่ยอมอะไรนะ I don't want like lose what I like, so I try to find a way to make to be like before, and what I always want to be is like racing.
ในโรงรถมีถ้วยรางวัลและอุปกรณ์ดัดแปลงพิเศษสำหรับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์
อย่างตื่นเช้ามาก็อย่างเงี้ยค่ะ อยู่โรงรถอย่างนี้เลยอยู่กับรถทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่รถก็มอไซค์อย่างถ้ามีงานมอไซค์ใช่ไหมคะเขาก็จะเตรียมเช็คความพร้อมของรถดูยางดูลมดูโช้คดูเบรกดูความเรียบร้อยความปลอดภัยของรถ
เจโรมนั่งอยู่ในเบาะคนขับกำลังอธิบายส่วนประกอบของพวงมาลัยที่ดัดแปลงเป็นพิเศษ
ต้องเคลียร์รถต้องทำรถตัวเองแสดงว่าต้อง modify รถ เอา motorbike เหมือนกันต้องมีต้อง modify กันหมดเลยต้อง ทำเครื่องเช็คเครื่องเช็คเบรกเช็คหมดเลยครับ
บริเวณหน้าโรงรถ เจโรมกำลังปั่นวีลแชร์พร้อมกับลูกชายตรงไปที่รถกระบะโตโยต้าสีดำ
So when I come in Thailand เมื่อก่อน okay I try to be in Thai เมื่อก่อนเวลา มาที่เมืองไทยอยู่ที่ภูเก็ตภูเก็ตขี่โกคาร์ทแล้ว โอเค อันนี้อยู่ที่หัวหินหัวหินมันสนามโกคาร์ทมันไม่มีแล้วโอเคผมออกขึ้นกับรถยนต์ รถยนต์มันไม่พอเอาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
สุ ภรรยาเจโรม จูงมอเตอร์ไซค์ผ่านไม้กระดานที่พาดอยู่ระหว่างโรงรถกับรถพ่วงที่ยึดเข้ากับรถกระบะเพื่อเตรียมไปสนามแข่ง ด้วยท่าทีที่ทะมัดทะแมง โดยมีเจโรมคอยช่วยอยู่ทางด้านล่างของรถกระบะ เจโรมกำลังยึดมอเตอร์ไซค์เข้ากับรถพ่วงด้วยสลิง
มันเป็นความ มันมีความสุขผมชอบ อัน อ่า อัน ผมทำรถตัวเองกับ ไปเก่งเองมัน ผมใช้อยากใช้ชีวิตมันคุณธรรมดาเลยกับเวลาไปสนามมันเป็น มันไม่มีวีลแชร์มันไม่มีพิการ
รถกระบะกำลังวิ่งอยู่บนถนน โดยมีรถพ่วงอยู่ด้านหลังบรรทุกมอเตอร์ไซค์ของเจโรมกำลังมุ่งหน้าไปยังสนามแข่ง โดยมีเจโรมเป็นคนขับพร้อมผู้โดยสาร รถกระบะกำลังเลี้ยวเข้าซุ้มประตูทางเข้าสนามแข่งแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี เจโรมกำลังปลดสลักที่ยึดตัวรถพ่วงเข้ากับรถกระบะเพื่อที่จะนำมอเตอร์ไซค์ไปจอดในพื้นที่สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน สุและเพื่อนของเจโรมกำลังช่วยกันนำรถมอเตอร์ไซค์ลงจากรถพ่วงเพื่อที่จะนำเข้าช่องจอด
ฮอตร้อนมากเลยเท่าไหร่กี่โมงแล้วโอ้9:40ร้อนแบบนี้โอ้โห เนี่ยกำลังเคลียร์กองใส่ชุดกับไปเล่นกับเพื่อนเลย <laughs> แล้วไปแบบนี้มันอันตรายนิดนึง
เจโรมกำลังยิ้มและหัวเราะอย่างมีความสุข
ต้องเข้ามาที่สนามมันมีคุณมันงงมัน มอเตอร์ไบค์เอาคุณพิการลงรถอ้าวขี่มอเตอร์ไบค์ด้วยมันไม่เข้าใจทำไมมันเอาขี่แบบไหนทีแรกไปแข่งพัทยาที่โกคาร์ททุกคนอ๋อขี่โกคาร์ทขี่โกคาร์ทดีดีดี น้องโกคาร์ทไปแข่ง qualify ทุกคนงงเลยอุ้ยมันไม่ใช่พิการแล้วมันเป็นธรรมดาแล้วเวลามันดีมากแล้ว
สุและคุณแม่ของสุกำลังช่วยกันอุ้มเจโรมลงจากวีลแชร์เพื่อใส่ชุดหนังจิงโจ้ที่ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ความเร็วสูงโดยเฉพาะ
เวลาอยู่สนาม ต้องใส่ชุดแข่งมอเตอร์ไซค์ เรียกว่าต้องมีกางเกงซิ่ง รองเท้า ต้องใส่
เจโรมกำลังนอนอยู่บนเสื่อโดยมีสุช่วยใส่เสื้อและกางเกงสำหรับการแข่งขัน สุและแม่ของสุกำลังช่วยกันอุ้มเจโรมขึ้นวีลแชร์หลังจากแต่งตัวเสร็จ
รองเท้าของเขา เนี่ยค่ะ เขาจะมีคลิป ตัวล็อกเพื่อที่จะล็อกเหมือนจักรยานนะคะคลิปจักรยานเพื่อที่เท้าจะได้ไม่หลุดจากมอเตอร์ไซค์
เป็นคลิปล็อกของจักรยาน
ทำเองค่ะใช้ทำเองคือมันเป็นคลิปเราซื้อมาเป็นไอ้นี่ของจักรยานนะคะเราก็ซื้อมาแล้วก็
ใช่
มาใส่เจาะ ติดกับรองเท้า เพื่อที่เวลาที่เขาขับมอไซค์เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเท้าเขาจะได้ไม่หลุด เพราะว่าเขาไม่รู้สึกก็แค่คลิป พอถ้าขยับเราจับ ขาแล้วโยกนิดนึงมันก็หลุดแล้วมันไม่ได้ล็อกตายเลย
แบบนี้
มันมีคลิปงี้ใช่ไหมคะอย่างนี้เราก็แค่ใส่เข้าไปแล้วก็ กดลง อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่แล้ว เท้าเขาก็จะไม่หลุด
ไม่ได้ไปไหน
เพราะเวลาที่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะก็แค่แบบเบี่ยงเบี่ยงออกเนี้ยค่ะเบี่ยงมันก็หลุดแล้ว
มีอุบัติเหตุมีอะไรมันลมใช่ไหมเอาปล่อยมอเตอร์ไซค์เลยผมไม่ได้หลอกกับมอเตอร์ไซค์ ไม่ต้องเอาปล่อยมอเตอร์ไซค์เลยไม่ได้ มีไฟไหมมีไฟลุกอะไรเนี่ย โอเคเอามอเตอร์ไซค์แล้วไปเลยปล่อยแต่นี่คลิป เปิดเลยครับเปิดแต่ผมปล่อยมอเตอร์ไซค์เลยแค่นั้นแหละ
สุกำลังช่วยเจใส่รองเท้าที่ดัดแปลงเป็นพิเศษสำหรับเจโดยเฉพาะ
ได้ไม่ได้
เจโรมกำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของหมวกกันน็อก
เวลามีหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ เป็นคนพิการครับ บอกคุณธรรมดาออกรถยนต์เหมือนกันเลยเวลา นอนอยู่ในรถกับรถมัน อยู่ข้างนอกมันไม่รู้คุณขับเป็นพิการ
ถ้าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ ไม่เห็นด้วย แต่ก็เขาให้เหตุผลเรามาแล้วเขาก็โชว์วิดีโอให้เราดูว่า เธอเขารู้เขามีเพื่อนๆที่เป็นหนักกว่าเขานะ แล้วก็บ้านเขาเนี่ยเขามีแบบว่าแข่งเป็นแชมเปี้ยนเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้เหตุผลเราแล้วเขาก็ให้เราเห็นแล้วเขาก็บอกเราว่าอ่ะแล้วฉันต้องทำยังไง เขาก็บอกว่าโอเคตอนที่ฉันออกตัวเธอก็ช่วยฉันแค่นี้นะตอนที่จอดเธอก็ช่วยฉันแบบนี้นะทำได้ไหม ก็อ่ะลองดู ใช่ค่ะก็งั้นก็ลองดูเพราะว่า ไม่รู้เหมือนอยู่ด้วยกันมามันเป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนกันใช่ไหมคะพอเพื่อนกันแล้วมันก็เหมือนรู้จักรู้ไส้รู้พุงไปแล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เขาจะเป็นคนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเพราะฉะนั้นอย่าห้ามแต่แค่ค่อยๆตามก็พอค่ะ เวลาที่เราเอาคุณเจโรมาค่ะอุ้มคุณเจโรมาขึ้นรถ ถ้าตะแคงเขาจะทรงตัวไม่ได้เพราะว่าเขารู้สึกแค่ลิ้นปี่ขึ้นมา เพราะข้างล่างเขาไม่รู้สึกเพราะฉะนั้น ถ้าตรงๆอย่างเงี้ยเขาจะพอ จับแฮนด์รถแล้วก็พยุงตัวเองให้อยู่ตรงๆได้
สวัสดีครับ
แล้วพอเวลาที่เราจะออกตัวค่ะเราก็แค่ช่วยจับหน้ารถให้ตรงไว้ แล้วก็เอาออก แล้วก็จะมีหนึ่งคนขอหนึ่งคนนะคะช่วยจับท้ายไว้ก่อนที่เขาออกตัวก็แค่พยุงอะค่ะพยุงไว้ไม่ให้รถล้มแล้วเขาก็จะบิดออกตัวไปเลย
เจโรมในชุดหนังสีดำ พร้อมด้วยหมวกกันน็อกสีเขียวนีออนคาดสีฟ้ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์คันสีดำในสนามด้วยความเร็วสูงถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยท่าทางที่ทะมัดทะแมง เจโรมขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่มากับเพื่อนนักแข่งชาวเยอรมันอายุ70 ปี หน้าปัดเรือนไมล์ที่แสดงตัวเลข 200 นั่นหมายถึงความเร็วของรถที่เจโรมกำลังใช้อยู่ในขณะนี้ วิดีโอปรากฏเป็นภาพจอสีดำ
อุบัติเหตุนะคะ
สุกำลังวิ่งลงไปในสนาม
ไม่รู้ใครด้วย
ภาพจอสีดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง
เงียบเงียบ
สุจ้องมองไปที่สนามด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่ แม่เดี๋ยวให้เจเข้าเลยเขาบอกว่ามีมือใหม่7 คน เพราะว่าพอมีมือใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะกลัวว่าเขาจะไม่รู้ว่าคนที่ออกไปขับด้วยกับเขาเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นผู้พิการถูกไหมคะว่าแฟนเราเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวว่าถ้าสมมติว่าเขาล้ม แล้วรถอะมันเต็มถนนแล้วเขาจะไปไม่ได้เราก็เลยว่าหนึ่งในนั้นแบบเขาหรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่เขาเนี่ยเขาผ่านพ้นโค้งตรงนั้นไปหรือยัง ใช่ค่ะเราจะกลัวตรงนี้ค่ะ
วิ่งไปดูพ่อค่ะ กลัวพ่อล้มค่ะ
กลัวรู้สึกยังไงกลัวขนาดไหน รู้สึก
กลัวแบบสุดเลยค่ะ เกือบร้องไห้ค่ะ
สุยืนรอรับเจโรมอยู่ด้านหน้าช่องจอดมอเตอร์ไซค์
เจ็บไหมคะ
เจโรมค่อยๆขี่รถเข้ามาจอด โดยมีสุยืนอยู่ทางด้านหน้า แม่ของสุยืนอยู่ทางด้านขวาของตัวรถ และเพื่อนของเจโรมอยู่ทางด้านท้ายของรถ เพื่อช่วยกันประคองรถไว้ เจโรมกำลังถอดหมวกกันน็อกออกโดยมีสุเป็นผู้ช่วย
เดี๋ยว ผ้าเย็นไหม
วันนี้สนุกมากเลยร้อน5 6 lap วิ่งประมาณ5-6รอบเลย มัน ลมมันหัวใจไม่ออกเลย มันลมมันร้อน เหนื่อย มัน motorbike โอเค เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ต้อง fighting กับ motorbike ต้องดูกองต้องเข้ากองดีเบรกดีแต่เวลา คุณขับกับ motorbike มัน ไม่เดียวกัน 100% ไม่เท่าไม่ like not together 100% มันยากอันตราย อันนี้ไอ อะไรนะภาษาไทยผมเรียน น้องกับ motorbike เปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนเนี้ยอันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนโช้คแล้วต้องปรับโช้คนิดนึงต้องไป test ใหม่เมื่อเอารถยนต์ สนุกมากมัน safety เยอะ แสดงว่ามันไปอยากไปเต็มที่ได้ ไป200%ก็ได้ มันมี roll bar มีอะไรมันมีหมดแล้ว motorbike มัน feeling มันเยอะกว่าทำไมมันไม่ใช่อยู่ข้างในรถ motorbike มัน feeling มันเยอะกว่าครับ เวลาเขาโกง มันสนุกกว่า มัน limit ของตัวเองแต่อันตรายเวลาลม อันนี้กว่านิดนึงตัวนี้ <laughs> มันไป100%มันผมไม่ยอมไป100%มันกลัวมันอุบัติเหตุ กว่ามันสมองมัน safety นิดนึงรถยนต์ไม่เป็นไรไปก็ได้ <laughs> มันชนก็ชนไม่เป็นไรมี roll bar มีอะไรก็ได้ มัน motorbike มัน คิดดูมันโอเคแล้วมันเนี่ย ค่ามันขาดมีค่ามันมีปัญหาไม่เป็นไรไม่เจ็บ มันเคนshoulder อะไรเนี่ยอันนี้ยากกว่านิดนึง <laughs> ไม่เอา อันนี้ไม่เอา <laughs> สนุกก็สนุกได้มันต้องคิดนิดนึงด้วย <laughs> ร้อนไหมครับ
สากกระเบือยันเรือรบ
ชอบอยู่กับสามีผู้พิการใช่ไหมครับ สนุกไหมครับ
เหรอ
<laughs> Make on my neck little bit. And go down little bit. เวลาไปขี่กับคุณธรรมดา ไปได้ไหม มัน I'm good enough. I want to อยากลงหนึ่งรอบสองรอบแค่นี้แหละ อยากไปขี่บุรีรัมย์ อยากลงสนามบุรีรัมย์ลงสนามบุรีรัมย์กับรถยนต์แล้ว สนามมัน feeling มัน ดีมันชอบ อยากรู้กับมอเตอร์ไซค์เป็น feeling แบบไหนนะ <laughs> เนี่ยอยากตามมันต้องไปทีละนิดทีละนิด อันนี้ต้องเรียนกับมอเตอร์ไซค์ feeling ตัวเองกับมอเตอร์ไซค์อยู่ไปไหนต้องตั้งมอเตอร์ไซค์ setting นี่นู่น and โอเค ไป step up ไปทีละนิดทีละนิด step by step.
เจโรมกำลังวัดลมยางและเซ็ตค่าของโช้คให้เหมาะกับการแข่งขัน เจโรมกำลังปรึกษาค่ามาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนนักแข่งชาวเยอรมัน
What? 75?
นี่แหละค่ะ
มันเดินอุ้ยอี้เดินอุ้ยไอเวลาขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โห
สุกำลังเดินไปทักทายและพูดคุยกับกลุ่มนักแข่งที่เดินทางมาจากสุราษฎร์ธานี เจโรมนั่งมองลูกชายวัย 10 ขวบที่กำลังเล่นมือถืออยู่
ปกติมันมี motorbike เล็กๆมานี่มันเครื่องปัง ปกติมี motorbike เล็กๆกับ ATV ไปเล่นที่นู่นได้ ไม่วันนี้ มันมอเตอร์ไซค์ไม่ได้กับ ATV ไม่ได้ด้วย สมไม่ทัน
แล้วน้องๆเขาสนใจแข่งรถ
<laughs> มัน เมื่อก่อนมันชอบมานี่มัน ไม่รู้อยู่กับเพื่อนเล่นเกมเยอะกว่า
แล้วถ้าเขาอยากเล่นพี่ให้เล่นไหม
ได้อยากเล่นผม
ก็อยาก
จริงๆเด็กๆอยากเล่น motorbike ผมโอเคไปได้ ผมไม่เอาเด็กๆไปขี่ motorbike ที่ถนน ที่ถนนมันอันตรายมากเอาไปสนามดีกว่าสนามมันไม่อันตราย ทุกคนเวลาไปขี่ที่สนามต้องแต่งตัวหมดเลยหมวกกันน็อกชุดอะไรได้หมดเลย กับทุกคนมัน วิ่งไม่มีมาถัดไม่มีรถออกกับซอยไม่มีอะไร ที่ถนนผมไม่ชอบ
ถ้าอยากขับก็คือ
อยากขับ
พามานี่เลย
ได้ไปสนามเลยเอารถเอาโกคาร์ทเอา motorbike อะไรก็ได้ มันไม่ยอมเด็กๆไปเล่นที่ถนน ไม่เอาที่ถนนไม่เอาอันตรายมาก ไม่ใช่ ผมไม่ได้คิดเด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ดีขับรถไม่ดีอะไรนะ มันคุณอื่น คุณขี้เมาคุณไม่สนใจรถอะไรอุบัติเหตุ
การ safety
safety ที่ประเทศไทยนะประเทศแรก ที่คุณเสียชีวิตที่ถนนแล้วว่า ผม มันกลัวมันเมา <laughs> ไปเล่นสนามได้ไปเต็มที่ที่สนาม <laughs> มันถนน <laughs> ที่สนามเต็มที่ไม่เอาถนน
เจโรมกำลังเล่นกับลูกสาววัย 9 ขวบใน Safety Area เจโรมนั่งอยู่บนวีลแชร์ในชุดหนังสีดำสำหรับการแข่งขัน
เวลาไปตรงไปสนามค่าสนามที่ค่าจ้างอยู่1,500กับหนึ่งมอเตอร์ไซค์ เอารถยนต์อยู่3,000ใช่ครับแต่กับอันนี้ค่าสนามอันเดียวนะต้องคิด น้ำมันต้องไปสนามน้ำมันเวลาอยู่ที่นู่นมีคุณช่วยต้องซื้อน้ำนี่นู่นอะไรต้อง ขนมอะไร กับ ค่าน้ำมันของรถต้องคิดเวลาทุกรอบไปสนามต้องคิดตังค์นิดนึงกับทำไมยาง กินยางกินปัดเบรก ต้อง ต้องเก็บตังค์นิดนึงแสดงว่าไปสนามอยู่ ไม่ ต้องคิดไปซ้อมไม่ใช่ไปแข่ง เป็น5,500 5,500ถึง7,000ครับ ผมมีเพื่อนที่ฝรั่งเศส มันขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคนพิการมันขี่มอเตอร์ไซค์ กับมีแชมป์ที่นู่นมันมีแชมเปี้ยนชิพที่ฝรั่งเศสกับที่ยุโรปมีแชมเปี้ยนชิพของคนพิการแล้วกับ motorbike ใช่ครับ สตาร์ทประมาณ10 ปีแล้ว
บ้านเรากับบ้านเขา มัน ความคิดนะคะมันต่างกันเยอะบ้านเราพอประสบอุบัติเหตุจากเดินได้แล้วเดินไม่ได้ไม่มีกำลังใจที่จะลุกต่อ ใช่ค่ะบ้านเขาคือเขามี care center ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเขาก็จะมาสอนการใช้ชีวิตว่าคุณจะใช้ชีวิตหลังจากนี้ยังไงช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดยังไงโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น
เจโรมนั่งอยู่ใน Safety Area มองคุณสุด้วยสายตาที่มีความสุข
เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนพิการ บางทีนั่งรถไปด้วยกัน แล้วถ้าเราไปด้วยกันใช่ไหมคะเราจะยกวีลแชร์ใส่ท้ายรถ แต่ถ้าเขาไปคนเดียวเขาจะยกวีลแชร์ใส่เบาะด้านข้างถอดล้อใช่ไหมคะใส่เบาะด้านข้างพอลงเขาก็คือเอาล้อประกอบลงแล้วก็ลงจากรถไปไหนมาไหนคนเดียวแต่ว่าถ้าเราไปกันสองคน ก็คือง่ายใช่ไหมคะเราก็ยกวีลแชร์ใส่ท้ายกระบะ บางทีเราลงไปจากรถไปทานข้าวอะนะคะแล้วเราก็ไปยืน เมื่อไหร่จะลง แล้วเขาก็บอกเธอลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรอ่ะ ฉันเดินไม่ได้โอ้ขอโทษฉันลืมว่ารถกันเดินอยู่หลังรถอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะด้วยความที่มันอยู่แบบเหมือนคนปกติ แล้วมันก็ทำให้เราลืมว่า เธอต้องนั่งรถเข็น ก็คือไปยืนรอเขามาบ่นเขาใหญ่ด้วยนะทำอะไรอยู่เนี่ยฉันออกมาตั้งนานฉันยืนตั้งนานแล้วมีค่ะแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณนะ เขาก็จะขอบคุณเราบอกขอบคุณนะเอ้าขอบคุณอะไร ขอบคุณที่ลืมว่าเขาอะไม่ได้เขาอะแบบไม่ใช่ผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะมี ไม่รู้สึกว่า เราเขามีอะไรผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
เจโรมนั่งคร่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์โดยมีผู้ช่วยกางร่มให้อยู่ทางด้านซ้าย และมีคุณสุพูดคุยด้วยอยู่ทางด้านขวา
Motorbike is freedom. It's freedom. So that's why I try to save my CB, and I want to modify the CB, buy the new shifter like this one for change the gear, and modify on the bike with the two legs them go out. Yeah, for try to go on the road. And I want to give for the people who like before you race with the bike, you drive the bike, the big bike already, you have accident like me, and you want to try again, I have the bike, you can try again, to give you for free to go on the track, and I bring the bike, and you come to test the bike again with the handicap.
It look like with the car.
Look like I do already with the car.
เจโรมนั่งอยู่ด้านหน้าของ Safety Area พูดคุยกับเพื่อนนักแข่ง
มีพิการครับไม่มีไม่กับคุณธรรมดามันเท่ากันนะวะ มันต้องใช้ชีวิตต้อง ดูแลของตัวเอง ต้องทำงาน มัน ไม่ ผมคิดมันเหมือนกัน อยู่กับ ปั่นวีลแชร์เดียว <laughs> ต้องหาอะไรต้องตามได้ <laughs> ต้องคิดต้องตาม <laughs> เวลามีอะไรมันเมื่อก่อนใช้ได้ทำได้ใช่ไหมครับ อันนี้ทำไม่ได้ ต้องคิด อยากทำเนี่ยเมื่อก่อนผม มันขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นพิการอ่ะอยากขี่ไหมอยากขี่นี่ อ่ะต้องทำอะไรให้คิด ทำ <laughs> ขี่ได้วันนี้ <laughs> มัน โอเคทำมัน ทำมันเมื่อก่อนใช่ไหมครับทำมัน before is and now is not exactly the same, but you can still find a way if you really want to do something. Not everything 100% the same, but มันมีความสุขไม่รู้มันมี have feeling you can, yeah, can have the, yeah, how to say ใช่ have the way to go. Just different. The things are different, but yeah, not 100% the same, but you can have. I have kid, have racing car, motorbike, wife, dogs. <laughs> I feel like I'm happy and see I have my wife run the new business. We can find a way to go together, and I don't see where is what much different between with the handicap or with no handicap. It's just different way to go, I think. You never lose. If you try, it's not go, it's only learn. First time I try to go with the car, I have some problem with this, and มันเรียน you learn. And next time you make probably better. If you don't go, you lose. One day you will say, oh, before I can do this and I don't do. And now I want to do. อยากทำทำเลย It's same พิการกับไม่พิการเหมือนกัน ไม่ต้องรอนี่รออะไร อยากทำอะไรทำเลยจบ
มอเตอร์ไซค์ขี่เรียงแถวกันมา3คัน แล้วจึงเร่งเครื่องผ่านหน้ากล้องไปทีละคัน